กล้องมันโดนฝนที่ไหน
ตาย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 กินหิวจริงๆนะเนี่ยก็บอกแล้ว
ก็หิว
เราต้องเตรียมไว้เสมอ
อืม
ต้องหกโมงแล้วลูกน้องไม่หิวได้ไง
ไปกินห้าโมง
อืมเคยกินห้าโมง
ห้าโมงยังไปเที่ยวอยู่
บูมบูม กินเก่งอย่างเลยแล้วมับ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 เลยนะ โอ้โห
ดูอ้าปากอาเอาเอา ไม่ต้องคำใหญ่หรอกนวลเขานั่นเพราะว่าเขากินเร็วเหลือเกิน
อืม
เออเออเออ
อารมณ์ดีละ
เออ
อารมณ์ดีละ
ไม่ต้องมากไม่ต้องคำเล็กๆให้เขากินไปเรื่อยๆอืม
อืม
โอ้ยคนอะไร
กินอย่างมีความสุขเลยเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
บูม
เนี่ยตัวเขาจะบุ๊บมันเนี่ยมุมเนี่ยเขาเคย
งา
เอาฟักทองป้ายหน้าพี่บิวเลย
สมไหมลูก
ส่งแล้วผม
ดูหน้าที่หน้าที่กระบูมนี่มีแต่ฟักทองนี่เนาะ
แล้วไปแล้วพี่จอยหาซื้อแล้ว ไม่มีเงินเดือนใช้เงินเก่ง
หาอะไรลูกเอาขาขึ้นมาทำไม
โน่ขาขึ้นอีกแล้วไอ้ไป
ขาลงเลย ขามาทำไมลูก
เออ
นักเลงนักเลง
เฮ้ย จับมือหน่อย
กินอย่างนักเลง
กินนักเลงเหรอลูกนักเลงคาวบอยเหรอ
เรียกร้อง นักเลง
ขาผาดโต๊ะ
เรือบอสเหรอลูกฮะ เรือบอสเหรอ